ให้คนที่เขาคุยกับคุณเขาคิดถึงคุณหนึ่งอยู่กับเพื่อนเพื่อนบ้างเราไม่ต้องไปตามเขามากผู้หญิงจะน่ารักขึ้นจะมีเสน่ห์ขึ้นเมื่อเขาได้อยู่กับเพื่อนจิตวิทยาอย่างหนึ่งครับที่ฝังอยู่ในสมองผู้ชายผู้หญิงเองเป็นคนที่มีสังคมควรจะต้องเยอะกว่าผู้ชายโลกล้านปีให้มาเขาฝังอยู่ในสมองเขาเนี่ยเขาคิดแบบนี้โดยที่เขาไม่รู้ตัวว่าผู้หญิงคนนี้ทำไมดูมีเสน่ห์จังว่าเวลาเขาอยู่กับเพื่อนนอกจากสิ่งซึ่งมองไม่เห็นอย่างสมองเนี่ยอาจจะเป็นด้วยคุณสนุกคุณมีรอยยิ้มคุณสบายใจคุณเพลิดเพลินอยู่กับเพื่อนมันทำให้คุณดูมีอะไรมีความสดใสมีความมั่นใจผู้หญิงพอมีความมั่นใจผู้ชายรู้สึกไงเห็นเสน่ห์ของเขาเวลาของคุณที่มีให้เขาที่คอยตามเขามันก็ลดลงไงทำให้ความห่างนั้นก่อเกิดความคิดถึงได้ข้อสองโพสสิจ๊ะรออะไรล่ะโพสลงโซเชียลในเรื่องที่ดีๆเรื่องที่คุณมีรอยยิ้มเรื่องที่ไม่ดราม่าแล้วก็มีฝูงเพื่อนคุณอยู่ด้วยผู้ชายของคุณเขาอยากดูแน่ว่าคุณไปทำอะไรในวันก่อนที่คุณบอกว่าไปกับเพื่อนสามปรับเปลี่ยนเวลานอนบอกเขาว่าวันนี้คุณคุยสองทุ่มนะเสร็จปุ๊บประมาณสักสิบห้านาทียี่สิบนาทีคุณขอนอนเร็วไปเลยหรือเผลอๆแค่ส่งข้อความแล้วคุณไม่ต้องคุยวันนี้ที่ผู้ชายรู้สึกคืออยากคุยกับคุณเยอะขึ้นเขาจะสงสัยว่าทำไมวันนี้คุณต้องรีบนอนแต่ว่าไปทำอะไรวะหรือว่ามีอะไรสำคัญกว่าฉันเขาก็คุณไหนคุณเรียบร้อยไม่มีอะไรแต่อะไรในใจเขายังคิดถึงคุณยิ่งสงสัยยิ่งนึกถึงยิ่งนึกถึงยิ่งกระวนกระวายยิ่งกระวนกระวายยิ่งคิดถึง